โอเคครับคู่ต่อไปขอเสียงตบมือต้อนรับโอ้สุภา และคู่ชกของเขา โทนี่เกม ส.เย็นเมา
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Two Five for Life และ Panther Fight เอื้อเฟื้อสถานที่โดยครัวตาแมนมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
โทนี่เกมสอเยเมาครับ
โทนี่เกมสอยันเมาแซมแลมใช่ไหมเป็นแซมแลมแล้วด้วย
เป็นหัวหน้าแก๊งแซมแลมครับผม
โอเค ขวามือครับชื่ออะไรครับ
หมอโอ้สุพรรณครับ
น้องโอ้สุพรรณ
หมอโอ้สุพรรณครับ
หมอโอ้สุพรรณนะครับผมวันนี้มีกองเชียร์มาเชียร์ไหมครับ
มีครับมี
ขอเสียงกองเชียร์หมอโอ้หน่อยครับ หมอโอ้นี่ทำอะไรอยู่ครับ
เป็นอาจารย์สักครับ
เป็นช่างสักนะอาจารย์เป็นอาจารย์สักด้วยนะครับผมก็วันนี้มาเจอกันในกติกา
สากลครับ
สากล1 ยก 3 ทีนะ หมอโอ้สมัครมาใช่ไหม
มาครับแต่ว่า ครูไม่มา
ผู้ไม่มาเขาอาจจะกลัวเรา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน
โอเคครับได้ซ้อมมาบ้างไหม
ก็มีบ้างครับ
มากี่มากันมีบ้างนะ
มีบ้างครับมีบ้าง
โอเควันนี้ก็1 ยก 3 ทีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับผมโอเคเข้ามุมครับ ไฟเตอร์พร้อม พร้อม ไป
สำหรับคู่นี้ฮะเป็นคู่หน้างานนะฮะ ระหว่าง ฮุกซ้ายแรกครับสำหรับโทนี่เกมฮะ กินขวาไปก่อนโทนี่เกมว่าไงครับ โทนี่เกมครับ มาดูฮะ สมยักษ์คิ้วใส่ครับ สำหรับพี่โอนะฮะ เดินหน้าได้อยู่ครับพี่ ร่างกายเราใหญ่ช่วงเรายาวครับเงยหน้ามองแล้วค้ำหน้าไปเลยพี่1-2ดีพี่ทำถูกแล้วพี่ทำถูกต้องฮะ มองดีๆครับ ถูกต้องฮะ ไม่มีอะไรครับน้องก็ตัวเล็กก็พี่ไม่มีอะไรครับ โทนี่เกมครับเดินใส่เข้า body shot ครับ จังหวะข้างหลังข้างนะครับผม โทนี่เกมไม่มีอะไรฮะใส่บอกไม่มีอะไรฮะ โทนี่เกมครับ ยัดซ้ายขวาอัปเปอร์คัตขึ้นไปฮะ วันนี้โอสุพรรณจะทำยังไงดีฮะ ช่วงเวลาพักทางครับนาทีครึ่งฮะ โอสุพรรณต้องออกอาวุธให้มากกว่านี้ฮะ โทนี่เกมเขายังคงเดินอย่างต่อเนื่องครับผมดุเดือดเหลือเกิน โอสุพรรณต้องแก้เกมยังไงครับ อย่าหันหลังนะฮะอันตรายนะฮะ ระวังท้ายทอยนะครับโทนี่เกมนะ โทนี่เกมครับเอาซ้ายลองทรงมาจากมีนบุรีหรือเปล่าครับ ฝากมาจาก โฟร์บาร์เบอร์ครับซ้ายลองทรงผู้สนับสนุนหลักของโทนี่เกมฮะเข้าสู่ช่วง1 นาทีสุดท้ายขอเสียงโอสุพรรณเลย ขอเสียงที แลกได้แลกครับใส่ได้ใส่เอาเวลาเหลือน้อยนะครับไม่ถึง1 นาทีนะจังหวะนี้1-2โอ้สุพรรณต้องหันหน้ามาบวกสู้ หมัด1-2ต้องมีนะ30 วิสุดท้าย สุพรรณบุรีครับผม สุดโชว์ในเกมนะทางเวทีบอกให้ปิดเกมนะปิดเกมนะ เวลายังมีเหลืออยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมออกได้ออกนะฮะสำหรับโอสุพรรณนะกับโชนี่เกม10 9 8 6 5 4 3 2 1 ที่จะ